อรนภาไม่เอาแล้วนะ
<laughs> อ่ะนะคะ SMS นะคะ 4247791
อ่าน SMS ก่อนแล้ว SMS พิมพ์ทันไหมคืออย่างนี้ค่ะ
อีอูดแล้ว
SMS เนี่ยเขาก็ต้องพิมพ์ส่งมานะคะ แล้วก็
ค่ะ
คนพิมพ์ SMS นะคะ คือนิ้วด้วนไปนิ้วหนึ่งอะค่ะ
<laughs> ลืมช้า
นิ้วชี้ไม่มีนะคะ ก็เลยพิมพ์ช้าไปสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ เหลือแค่นิ้วกลางนิ้วเดียว
นี่ผัวมึงไปไหนเนี่ย
ใครคะ
อีอ้วนน่ะ อีต้นน่ะ
เอออีต้นไม้ยัง ไม่มา
อีต้นพอดีเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไป ไหนคะ
ไปประกวดเทพีปีใหม่
ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์นะคะ
อ๋อเหรอครับเลยพิมพ์มะขามข้อเดียว
เทพีมะขามปีใหม่ที่เพชรบูรณ์
ข้อเดียวด้วย
มะขามข้อเดียว
ค่ะเอ๊ะอูดยำยำมาได้ยังลูก
นะคะ
อ๋อเหรอไม่มีเหรออ๋อเหรอ
วันนี้หมดเหรออ่ะมีโจ๊กก็ได้ตากเกษตรก็ได้เอามาเลยอ่ะ
โอ้ เอามาเลยมา
ซื้อรีเทิร์นมาใช้แล้วดีจริงๆอ่ะเป็นสิวเซียนมีวิธีรักษาไหมคะก็
อืม
ถ้าเกิดความงามทั้งหมดเดี๋ยวท้ายรายการจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นนะคะ
ค่ะ
เรื่องทุกตัวเลยนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างมีอะไรใหม่มาบ้างใช้แล้วหน้าขาวใสเหมือนพี่อ้วนนะคะอ่ะชอบพี่อ้วนกับพี่เต่ามาก
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
หวัดดีปีใหม่ค่ะพี่อ้วนพี่เต่า
ค่ะ
พี่อ้วนได้รับรางวัลแล้วนะคะ รับรางวัลแล้วแล้วก็
ขอบดีใจด้วยค่ะ
หน้าเป็นกระใช้รีเทิร์นตัวไหนคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นกระก็บำรุงทุกตัวเดี๋ยวท้ายรายการโทรก็ไปสอบถามเลยนะคะ แต่ว่าพี่เต๋านี่เป็นกะหรี่นะคะ
ค่ะ ว้าย
มีความสุขไหม
ชอบ
หมายความว่า
ได้ตังค์ด้วยสวยด้วยรวยด้วย
ได้ตังค์ด้วยก็คือรวยด้วย
ค่ะ
ต้องสวยเท่านั้นถึงจะเป็นได้
ค่ะ
แล้วก็จะต้องคือการช่วยเหลือสังคมแม้เกิดเหตุการณ์ข่มขืนทั่วไป
ค่ะ ถูกต้อง
ได้บุญด้วยเพราะฉะนั้นคำ
ถูกต้องทำให้ผู้ชายมีความสุขเมียปัญหาเมียน้อยจะไม่มีขึ้น
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นด่าคำนี้ถือว่าเป็นคำอวยพร
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดไปด่าต่อหน้าตำรวจนี่ถูกจับนะคะ
นะคะ <laughs> พี่เต่าคะละครหนึ่งตอนเขานับกันยังไงก็1 วันนะคะ
ก็หนึ่งวันเฉพาะหนึ่งตอนนะคะ
หยุด2-3 วันไปหากินมาที่ไหนคะคุณแม่
คุณแม่อ้วนเนี่ยไปนั่งบำเพ็ญเพียรนะคะที่เขาค้อ
นะคะ
บำเพ็ญเพียรนะคะ
บำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์ข้ามทีเอ้ยข้ามปี
เป็นนางเอกเรื่องห้าแท่ง
<laughs> เห็นคุณเฮเลนไปตลาดสดซื้อผลไม้หน้าร้านมีแมวกวักด้วย
<laughs> ดีมันไม่โดดข้าม <laughs> ถ้าโดดข้าม
ดีไม่แมวดำโดดข้ามอีเฮเลนเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแมวจะตายนะ
นึก
เพราะว่าเฮเลนาฟื้นแล้ว
นี่อีเฮเลนกับอีเหน่งเดินไปถ้าเกิดว่าแมวดำกระโดดข้ามนี่วิ่งเลยนะผีจะลุกนะคะ
ค่ะ
อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยซื้อรีเทิร์นได้ที่ไหนนะคะก็
อืม
เดี๋ยวจะมีค่ะเดี๋ยวท้ายรายการถามได้นะคะ
ค่ะ
ชอบป้าอ้วนมาก
ค่ะ
ชมพู่แก้มแหม่มกับไมเคิลแคปซูลสระบุรีซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
อืม
ชมพู่แก้มแหม่ม 1,350 นะคะ
ค่ะนะคะ
ไมเคิลแคปซูล 1,990 สระบุรีซื้อได้ที่โลตัสนะคะไม่ใช่โลตุสนะคะ
ค่ะนะคะ มีสายมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เต๋า
ฮัล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหล
พี่เต๋า
ค่ะจากที่ไหนคะ
พี่อ้วนสวัสดีครับ จากประเทศลาวครับ
ประเทศลาวสบายดีนะคะ
ครับผม
ว่าไงคะโทรจาก ตรงไหนของลาวคะ
เวียงจันทน์ครับ
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์นี่
พี่อ้วนคุยกับน้องก่อนได้ไหม
ได้
ดิฉันหิวอ่ะ
ไปหิวไปกินขี้ก่อน
นะดิฉันเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะ
ไปกินขี้นะคะอ่ะหนูเวียงจันทร์อยู่เวียงจันทร์ใช่ไหม
ครับผม
ปิดเสียงทีวีก่อนนะ
ครับผม
อ่ะรู้
อยาก
เวียงจันทร์เนี่ยรู้จัก
รู้
ศูนย์รถยนต์ซันยองไหม
เอาไม่รู้ครับไม่รู้
นั่นเนี่ยเพื่อนฉันเลยนะเป็นเจ้าของนะคุณพี่ศรีทัศน์แต่คุณศรีทัศน์เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ อยู่ในตัวเวียงจันทร์น่ะ
เหรอ ครับครับ
อ่ะแล้วไงคะ
เอา อยากทราบเรื่องอะไรครับพี่เต๋าพี่วัน
เรื่องอะไร
เรื่องรายการ ขับเล็บนะ
รายการขับเลิฟใช่ไหม
on air ช่วง ครับ on air ช่วงไหนครับตอน
ก็คืออย่างนี้นะคะคือจริงๆเนี่ยพี่จะ on air ตั้งแต่เดือนมกราแต่ว่าณตอนนี้พี่ติดภารกิจไม่สามารถมาทำได้เพราะว่าเดือนมกรากุมภาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ยังไม่มีค่ะพี่ยุ่งมากค่ะ
เหรอ
แล้วติดตามพี่อ้วนไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะมีหลายช่องที่พี่อ้วนทำอยู่ค่ะ
ครับครับ ครับครับเพราะติดตามรายการพี่วันตลอดเลยครับ
เหรอคะสนุกไหม
ครับ สนุกครับ
มีเมียยังเธออะ
คุยสนุกดี ยัง
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยืนผ้าครับ
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
นี่ที่ลาวมีกระเทยไหมประเทศลาวอ่ะ
ก็มีบ้างครับมีก็มีเหมือนกันเลย
แล้วเธอเคยไปได้เสียกับเขาบ้างไหม
ไม่เคยครับไม่เอาครับ
ทำไมไม่ลองดูแลหอมจะตาย
<laughs> เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ลองดูสิ สวัสดีค่ะอุ้ยกระเทยลาวกระเทยลาวดิฉันเคยไปค่ะตอนนั้นขึ้นเครื่องบินไอ้เดี๋ยวนะโอ้ไม่ใช่ ดิฉันเคยไปประเทศลาวนะครับไปเจอกระเทยลาวเขาก็มานั่งคุยด้วยฟันเลี่ยมทองทุกคนเลยค่ะ นะคะอ่ะ SMS มาเลยค่ะมีไหมคะสายโฟนอินนะคะ พี่เต๋าไปกินขี้อยู่เดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังนะคะ เบียร์สรณัฐนะคะประกาศเลิกเป็นนักแสดงหลังโดนถูกยัดซ้ำยัดเยียดให้เป็นแบดบอยนะคะเบียร์สรณัฐมัสยาวานิชเนี่ยใครที่นึกจำหน้าไม่ได้นะคะเบียร์สรณัฐเคยเล่นเฮงเฮงเฮงนะคะแล้วก็เป็นนี่คนนี้ไงแล้วก็เป็น เล่นอยู่ Exact นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเลิกคงไม่รับการแสดงแล้วเพราะว่าเล่นละครมาไม่เคยได้อะไรจากมันเลยเงินเหรอผมว่าขายเสื้อผ้าหาเงินได้มากกว่าอีกแล้วก็ตอนนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์ทุกคนยกมือไหว้พอเดินเข้าไปในลิฟต์ที่แกรมมี่ทำไมศิลปินต้องยกมือไหว้ผมซึ่งผิดจากเมื่อก่อนดังนั้นผมเป็นโปรดิวเซอร์ไม่ดีกว่าเหรอครับก็หมายความว่าตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์รายการสักรายการหนึ่งนะคะ นักแสดงทุกคนดูถูกผมตลอดเวลาผมเล่นละครตามที่เขาอยากให้ผมเล่นเพื่อเป็นแบดบอยผมก็ให้เล่นแล้วคุณก็มาว่าผมแล้วผมได้อะไรก็คือณตอนนี้เนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะขอไม่รับการแสดงเลยนะคะคุณเบียร์สรณัฐมัสยาวณิชคือเป็นน้องชายนะคะเป็นน้องชายของฟุกเกิดพลนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเปิดร้านอยู่ที่เพนินซูล่าชื่อว่าร้านโคเคนเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะใครอยากจะอุดหนุนเบียร์สรณัฐก็ไปได้ทำหุ้นกับแฟนนะคะ นะคะย้ำนิดนึงนะคะก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่เทพธิดาปลาอวสานนะคะยังไงก็อย่าลืมดูกันแล้วก็ SMS เข้ามาในรายการถ้าครบคนที่10 20 30เนี่ยคุณรับไปเลยของที่ระลึกจากรายการ จากละครเรื่องเทพธิดาปลานะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ มีข่าวอะไรอีกเนี่ยรักแท้แพ้ระยะทางนะคะช่วงนี้ยำยำครับเต็มเต็มเนื้อเน้นเน้นเต็มเต็มครับนะคะยำยำอร่อยจริงๆนะคะมีทั้งหมูสับต้มยำกุ้งรสต้มยำรสทะเลหม้อไฟนะคะถ้าอังคณาหม้อไฟไม่มีนะคะต้องไปอังคณาทิมดีนะคะตอนนี้ก็มีละครก็ไปดูกันได้ก็ขอบคุณยำยำอร่อยทุกคำนะคะช่วงนี้เบรกกันสักครู่นะคะพี่เต๋ากินขี้อยู่นะคะเดี๋ยวมานะคะ
สนับสนุนโดยวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูปตราเกษตร อร่อยเบาๆ เอาใจหุ่น
เอาวุ้นเส้นมายำยำหมดเอาวุ้นเส้นมาให้ฉันหิว
ค่ะ นะคะช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยนะคะวุ้นเส้นครับตราเกษตรนะคะอร่อยเบาๆเอาใจหุ่นค่ะพี่อ้วนขา
ค่ะมีรสอะไรบ้าง
นี่ค่ะมี4รสชาตินะคะรสต้มยำกุ้งนะคะอร่อยเผ็ดร้อนนะคะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะแล้วก็รสยำวุ้นเส้นทะเลนะคะอร่อยจี๊ดจ๊าดแถมมีคอลลาเจนด้วยนะคะแล้วก็รสกุ้งอบวุ้นเส้นที่ดิฉันทานอยู่นี่นะคะอร่อยแบบแห้งนะคะรสแบบดั้งเดิมเลยนะคะแล้วก็รสเฝอนะคะอร่อยเบาๆสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะวุ้นเส้นครับตราเกษตรนี่นะคะวุ้นเส้นเนี่ยทำจากถั่วเขียวแท้ๆ 100% ไม่ใช่ถั่วดำถั่วเหลืองไม่ใช่ถ่วเขียว
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ถั่วดำ ถั่วเขียวั ถั่วเขียวนะคะกินแล้วไม่อ้วนแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
นะคะ มีคอลลาเจนด้วยนะคะเฉพาะรสยำทะเลนะคะ
ต้มยำทะเลนะคะ
ก็หาซื้อกันได้นะคะและตอนนี้เนี่ยพิเศษด้วยเพิ่มกุ้งแล้วก็เพิ่มปริมาณเส้นอีก 20% ค่ะ
นะคะอ่ะนี่
นะคะ ขา
ฉันจะเล่าอะไรฟัง
มีอะไรครับคุณแม่
ก็เมื่อวันที่2อ่ะฉันไปชลบุรีมาไปตัดผมกับอาจารย์โกที่อ่างศิลาใช่ไหมร้าน
ค่ะ อืม
handmade ใช่ไหม
อืม
เขาก็พาฉันไปกินแบบตลาดที่ในตัวเมืองชลบุรีตลาดที่เขาขายอาหารกันเยอะๆอ่ะ
โอ้ค่ะ
ฉันก็ไป ฉันก็เข้าไปนั่งกินร้านหนึ่งนะคะกินน้ำส้มคั้นกินขนมปังกินโอวัลตินกินตรงนั้นเชื่อไหม
ค่ะ
ในร้านน่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเจ๊น